การกระทำที่บอกว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อคุณ ข้อ 1 วนเวียนอยู่กับความรักครั้งเก่า มันคงเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วรู้สึกกระอักกระอ่วนใจมากๆเลย ที่คนที่คุณคบอยู่ตอนนี้นะคะ คอยพูดแต่เรื่องแฟนเก่าอยู่เสมอนะคะ นินทาแฟนเก่าในทางที่เสียหายในทางที่ไม่ดีให้คุณฟังอยู่เสมอ คุณอย่าคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วปล่อยผ่านแล้วก็ไม่สนใจนะคะ เพราะว่าเมื่อวันใดวันหนึ่งเนี่ยเขาได้มีอันต้องจบความสัมพันธ์กับคุณไป เลิกลากับคุณไปเนี่ยเขาต้องเอาเรื่องของคุณไปเม้าท์มอยไปนินทา ให้คู่เดทคนใหม่ของเขาเนี่ยฟังแน่นอน ดังนั้นนะคะ ถ้าแฟนที่คุณคบอยู่ตอนนี้เขามีลักษณะแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้เหมาะสมที่จะเกิดมาเป็นคู่ชีวิตของคุณ เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อคุณนั่นเองนะคะ ข้อ 2 สนใจแต่เรื่องตัวเอง ในความสัมพันธ์นะคะ มันจะต้องไม่มีคำว่าของฉันหรือของเธอ มันจะต้องมีคำว่าเรานะคะ ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยที่คำว่าเรานี่หายไป เขาคอยสนใจแต่เรื่องตัวเอง คอยแบบว่าทำแต่สิ่งที่เขาชอบ โดยที่ไม่แคร์ ไม่ได้สนใจคุณเลย คุณเป็นคนสุดท้ายนะคะ ที่เขาคอยให้ความสัมพันธ์ คอยให้ความสำคัญ คอยให้ความสนใจเนี่ย นั่นมันหมายความว่าเขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับคุณนะคะ เขาไม่ได้ใส่ใจสนใจคุณเลยนะคะ เขาอาจจะคบคุณไว้แค่เผื่อเลือกแค่เล่นๆเท่านั้นเองนะคะ ข้อ 3 นะคะ แค่ให้ความหวัง ถ้าคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคอยพูดแค่ให้ความหวังกับคุณเท่านั้นเองว่า ฉันจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับเธอนะ ฉันจะนู่นนี่นั่น คอยพูดสร้างวิมานในอากาศให้คุณดีใจให้คุณตื่นเต้นเล่นๆ แต่เขาไม่ทำจริงเลยสักครั้ง เพราะว่าการกระทำนะคะสำคัญกว่าคำพูด นั่นมันหมายความว่าคนคนนี้เขาแค่หลอกใช้คุณเท่านั้นเอง เขาแค่คบคุณแค่เล่นๆเท่านั้นเอง เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคู่แท้ของคุณ เขาไม่ได้คิดจะจริงจังกับคุณนั่นเองนะคะ ข้อ 4 อ่อยไปทั่ว ถ้าแฟนที่คุณคบอยู่ตอนนี้นะคะ เวลาที่เขาไปไหนมาไหนกับคุณเนี่ย เขาคอยจ้องมองคนอื่นอยู่เสมอ flirting คนอื่นอยู่เสมอ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็แอบมองดูหนุ่มหล่อกล้ามใหญ่ แล้วก็ส่งสายตาปิ๊งๆ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็อาจจะแบบ flirting ผู้หญิงที่สวยเซ็กซี่ แล้วก็ยักคิ้วหลิ่วตาให้เนี่ย แบบนี้นะคะ เขาโปรยเสน่ห์ไปทั่ว หมายความว่าเขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับคุณ เขาไม่ได้รักในตัวคุณ เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อคุณ ถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขาเกิดมาเพื่อคุณ เกิดมาเพื่อเป็นคู่คุณเนี่ย สายตาของเขานะคะ เขาจะจดจ้องมองแต่คุณคนเดียวเท่านั้น คุณจะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในสายตาเขา คุณจะเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในสายตาเขา แล้วเขาก็จะเคารพในตัวตนของคุณนะคะ แล้วเขาก็จะแบบว่าให้เกียรติคุณมากๆเลยนะคะ ข้อ 5 ไม่สนใจคุณนะคะ ถ้า แฟนที่คุณคบอยู่ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจคุณเลยนะคะ ไม่ได้สนใจแม้แต่ความคิดที่คุณให้ไอเดียให้กับเขาไป ไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณทำไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณพูดเลยเขาปล่อยผ่านแบบว่าทำไม่เป็นไม่สนใจทำเป็นไม่แคร์นะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาสนใจฟังคนอื่นมากกว่าคุณนั่นหมายความว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้นะคะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคู่ชีวิตของคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อคุณนะคะ และนี่ก็คือนะคะการกระทำที่บอกว่าคนที่คุณคบอยู่นะคะ เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อคุณ เขาไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ลองเช็คดูนะคะ ตามที่คุณนุชพูดมาเนี่ยว่ามีข้อไหนบ้าง แล้วก็คอมเมนต์ให้มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ